เอาศพเพื่อนนะมึงยิงเบรกก่อน
ลองเล่นปืนบนรถดูก่อน
ที่มันหิ้วศพเพื่อนก่อนนะ
เล่นปืนบนรถไหม
อะ
ตามขบวน
ไปเปลี่ยนปืนได้เปลี่ยนปืนยิงกันช่วยเบรกหน่อยนะใน
เว้ยเว้ยเว้ยเดี๋ยว
เล่นปืนดีกว่าวะอาจจะ
ถ้าลงแล้วเปลี่ยนปืนยิงก่อนนะลงแล้วเปลี่ยนปืนยิงก่อนนะลงแล้วอ่ะ
ไหวไหวไหว วันนี้มึงไม่แพ้หรอก
กินเต็มแล้วเนี่ย
ทำได้นะ
ล่วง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 
ตรงกลางตรงกลาง
ล่วงอีกล่วงอีกล่วงอีก
มายิงยิงยิงเยอะๆยิงเยอะๆยิงเยอะๆยิงเยอะ
ไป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 
ลวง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 หนึ่งลวงหนึ่งลวงหนึ่ง
ตลอดมาตลอดนะกูจะกำหนดบ้านเรานะบ้านเราคือสะพาน
ลวงสองลวงสองลวงสอง
หลุยนะสะพานหลุยนะบ้านเราสะพานหลุยนะ
เห็นกันวะ
สะพานหลุยนะมึงกลับมาสะพานหลุยนะบ้านเราสะพานหลุยบ้านเรา
ฝั่งสะพานหลุยฝั่งเรานะสะพานหลุยอะ
สะพานหลุยฝั่งเรา
เขียวฝั่งเขานะสะพานหลุยฝั่งเรานะ
ยิงให้ลงไปเล่น
ยิงไปก่อนยิงไปก่อนยิงไปก่อน
ตกตกตก
ให้กูลงให้กูลงให้
ลงไปเล่นลงไปเล่นกูยิงให้ลงไปเล่นหน่อย
อีก เยอะตกเยอะตกเยอะตกเยอะ
แก้หน่อยแก้หน่อย
เล่นปืนไปก่อนนะเล่นปืนกันไปก่อนนะเล่นปืนกันไปก่อนนะสวยสวยเล่นปืนกันไปก่อนเล่นจับปืนเยอะๆจับปืนเยอะๆจับปืนเยอะ
ตกตกหนึ่งตกหนึ่ง
เอาลงไปกลาง
ลงหน่อยไปกลางรวมหน่อยไปกลางรวมหน่อย ไฟกลางอย่าบางไฟกลางอย่าบางไฟกลางอย่าบาง
กัดปืนเยอะหน่อยกัดปืนเยอะหน่อยอย่า
ลงตรงกลางเยอะมาจี้ตรงกลางหน่อย
ไม่ตายว่ะ
เอาศพไป
ตายไหมตายไหม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ยิงหน้าหน่อยยิงหน้าหน่อย ไม่โดนซ้ำหน้าร
ถไม่ได้
ๆอุ้ยอะไรวะ
ไปไป
เมตรเติมหน้าไฟหน่อยเติมหน้าไฟหน่อยเอาศพออกด้วยเอาศพออกด้วยดึงศพต่อหน่อยดึงศพต่อหน่อย
เคลดีศพออกหน่อยเคลดี
เฮ้ยพี่เปากูมาพี่กูมาพี่กูมาละพี่กูมา
พี่เชื่อพี่เชื่อพี่เชื่อ
ชุบแล้ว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 
เฮียพี่กูรักกูจัดเลยนี่หว่า
ปืนหน่อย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  ได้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 
พี่เปา
เอาศพออกหน่อยเอาศพ
พี่เปาไม่พี่กู ช่วยพี่กูหน่อยมาแล้วพี่กูไป
เดี๋ยว
เอาเพื่อนนี้เอาเพื่อนนี้
ชุบเพื่อนนี้เคลดีเคลดีชุบเพื่อนนี้
เปลี่ยนปืนเล่นดีกว่ากู
เพื่อนต่อนะ
เฮ้ยอยู่เพื่อนก่อนดิเพื่อนนอนไหมไอ้น้องมึงดูเพื่อนดิ
เคลดีครับชุบเพื่อนหน่อยครับ
พี่ตอมชุบแล้วพี่ตอมชุบแล้วพี่ตอมพี่ตอมชุบแล้ว
นิมเฮมชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้
เฮ้ยถือปืนเยอะๆหน่อยดิถือปืนเยอะๆหน่อยดิเคลดีถือปืนเยอะๆหน่อยเพื่อนเฮ้ยไฟกลางถือปืนหน่อยดิถือปืนหน่อยดิ
เท่าไหร่เฮีย
ถือปืนกันนะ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  ชุบยัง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 
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยชุบอยู่นะ โอ้ตาย เพื่อน เพื่อน
เดี๋ยวศพเดียวศพดิ
เห็นเราไหมเพื่อน
ขึ้นได้ขึ้นได้เฮ้ยขึ้นได้
เพื่อน
โอ้โดนโจรเฮ้ย
สวยดึง
บอสยิงไว้ก่อนบอสยิงยิงยิง
เอาดิศพดิอุ้มศพดิ
อ้าวอุ้มไม่ติดหรอ
ต้องร้องเวลาโดนกูตีไม่ต้องร้องเลย
บอสยิงไปบอสบอสไม่ต้องเอาออกหรอกบอสบอสไม่ต้องเอาออกบอสชนะแล้วมึงไม่ต้องออกยิงปืนได้ตก
เอ้ย เอ้ยยิงให้โดนหน่อยเอ้ย น้อง
โอ้โหว้าว
ยิงไม่ได้โดนหน่อยน้อง
ไม่ในไฟอะถือศพเปลี่ยนปืนเลยถือศพ
ยิงมันให้โดนหน่อยน้อง
ถือศพเปลี่ยนปืนเลยถือศพเปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืน
เอาไอ้ที่ทิ้งกูไปเลยเอาอะไรวะ
ถือศพเปลี่ยนปืนเลยมึง ชิวแล้วชิวแล้ว
สวยไอ้เหี้ย
ไม่มึงถือศพเปลี่ยนปืนชนะแล้วมึงเอาปืนมันให้ล่วงกระจก
ไม่ออกหัวเลยไฟนี้ไฟนี้เพิ่งตีไปติดตีไปเหวี่ยงไม้ไปทีสองทีเอง เล่นแต่ปืน
เล่นรถเล่นรถเล่นรถ เดี๋ยวผมยิงให้เดี๋ยวผมยิงให้นะ
อุ้ย
มาไม่ตรง
เหี้ย
ไอตัวปืนมึงขึ้นรถมึงขึ้นรถมึงได้ศพแล้วมึงขึ้นรถมึงได้ศพ
โอ้โหงอม
เปิดเลยไปน้องเปิดเลยไป
เฮ้ยมึง
กลางไฟโดนกลืนแล้ววะ
สู้กันแล้ว ไปสู้กันแล้วไปสู้กันพี่ไปสู้กันแล้ว
เหี้ยกลืนโคตรไวเลยไฟกลาง
ชุบยังชุบยังชุบยัง
ชุบแล้วชุบแล้วพี่หมีชุบแล้ว
โอเคโอเค
เฮ้ยเอาวะ โอกาสของเรามาถึงแล้วได้เวลาเฉิดฉาย ไหนบอกเล่นปืนรถเล่นไม่ได้ดิมันล่วงรถตั้งแต่แรกเลยครับ
ชูพี่ลีซอยอยู่
มันล่วงแต่แรกเลยอ่ะ โอ้โห
กูตาย
เฮ้ยเชี่ยมันเตะศพเมกันง่ายจังวะ เฮ้ยมันเตะกันเป๊ะจัดเลยอ่ะ
ติดเว้ยกดชูไม่ติดเว้ย
กระจอกไอ้สัตว์
อุ้ย ไอ้เหี้ย
จ้าดีนะเนี่ยยิงดิครับ ตกเอาเพื่อนนี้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 
เตะกันง่ายแท้
ลงมาเพื่อนนี้ลงมาเพื่อนนี้มาชุบเลย บอชุบบอชุบ
ไปอย่าให้มันขึ้นอย่าให้มันขึ้นตัวปืนอย่าให้มันขึ้น อย่าให้มันขึ้นตอสอย่าให้มันขึ้นตอสอย่า
ยิงอยู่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 
อย่าให้ปืนมันขึ้น
กูพี่กูมาพี่เอ็มจี
อย่าให้ปืนมันขึ้น
กูมานี่ไม่ได้
ซ้ำปืนก่อนซ้ำปืนก่อนพี่ยุนซ้ำปืนก่อนตัวนึง ซ้ำปืนก่อนดิซ้ำปืนก่อนดิ เฮ้ยมึงเอาศพขึ้นโรดีมึงเอาศพขึ้นโรดีมึงเอาศพขึ้นโรดี
โอ้ยยิงตัวให้ดิ
ไม่
หน่อย
อะไร
ใส่บัตรอะไรไป
ใส่บัตรอะไรไป
ใส่รูปอะไรไป
มันไม่มีรูป มันไม่มีรูป มันไม่มีรูป
เฮ้ย GDP อ่ะมึงเห็น
รูปมันว่างเปล่ารูปมันล่องหน โอ้ จริงๆ
เอาเพื่อนนี้เอาเพื่อนนี้ลงไปเอาเพื่อนนี้ใครไม่มีศพมองนี้มองนี้เดี๋ยวยิงให้ ชุบเลยชุบเลยชุบเลย ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
ไม่เลยจะตีสอง
ซ้ำดีมึงซ้ำคนหนึ่งดีซ้ำคนหนึ่งดีซ้ำคนหนึ่งดี
เออมันเตะกันดูชิวจัดเลยอะพวกเนี้ยเตะศพง่ายเกิน
ไม่ต้องปั๊มพี่ให้เพื่อนเล่นเลยให้เพื่อนเล่นเลยพี่คอม
มันเกะกาเดี๋ยวเขาขึ้นทาน
น้องน้อง
มันเตะบอลอะไอ้ที่มันเตะศพมันเตะบอลอะ
ตรงนี้เยอะกันตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ
พอพี่ไม่ต้องหนัวแล้วไม่ต้องหนัวแล้วคือแล้ว คือรถเลยคือรถเลย
มันเตะง่ายวะยังไม่ได้ลองเล่นมีดเลย มันแล้วแต่สคริปต์ด้วยน่าบางสคริปต์เตะยากมากนะศพอะ เตะถึงเตะก็จริงแต่มันไม่เมย์อะ ยอมยิงไอ้เหี้ยโหด
เฮ้ยเจอศพเขาเอ้ยบอสบอสกลับมาก่อนบอสเจอศพเขาบอส ข้างหลังอะใครอะ โอเคงั้นไล่ไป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  เอาดีวะจำไว้นะ
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยฮีโร่ ฮีโร่ฮีโร่ ลูกผู้ชายพันนีฮีโร่ฮีโร่
ตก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  ตกตก
สอง
เฮ้ยมีใครมาปะ
ทางรถไฟมาหน่อยครับ
รางรถไฟอ่ะฝั่งที่หน้ามาเลยดิมาเลยดิใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะข้างบนเขาอ่ะใครอ่ะ
หลัง
ผมยิงตกเนี่ยผมยิงตกสองเนี่ย ขับมาทางอาทิตย์หน้าเลยเพื่อนขับไล่มาเลยได้พายพาย
เฮ้ยมันซ่อมมันซ่อม
มาดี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 
ตอนชนรถ
อยากทิ้งศพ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 แล้วไปเล่น
ตัวเอง ไม่ต้องละ เพื่อนอันนี้มา
ฮะ